ทำของห้อง เหรอ นี่นี่
ดื้อ
ถาถ่วมเข้ามาแบบรัวๆเลย
โอ๊ยไปนั่งตรงนู้นจะทำงาน
โอ้ ไหนลุกขึ้นนี่ ลุกลุก ส่องแดงครับครับยิวพูดดิ เอาเอาทำไมต้องโล่ขนาดนี้อ่ะ อ่ะอ่ะดูดิเอา เดี๋ยวหน้าก็แหก โดนแตก ขอบคุณสามแดงเร็ว
เออ
ขอบคุณครับ
ผมครับ
แต่งหน้าป่ะ
เรารอแม่ทำเสร็จก่อน มันสี ความรู้ว่าจริงอ่ะ ความรู้ว่าจริง
แม่ไก่ขอบคุณครับ
ความรู้ว่า
วันนี้เล่นเรื่องอะไร
สี ในเรื่อง แม่ดอกแก้ว
นี่ แล้วเรื่องนี้เป็นยังไง เรื่องนี้เป็นยังไง
อืมอะไรอ่ะ
สนุกหรือเศร้า
เศร้าจิค่ะ
บอกว่าฟังระบบตุงให้พี่หนูหน่อย
เปิดบทสูงให้พี่หนุ่ม
นะครับ
ครับ
ยิวพูดไลฟ์สดก่อน หยุดเล่น บอกว่า ฝากระบบตุงด้วยนะครับพี่โนเอ้ย
พี่พี่หนูมันมีวิเศษด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
ขึ้นแล้วก็ลงอ่ะ เนี่ยมัน
ไปแม่มาแล้ว
มันขึ้นแล้วก็ลงอ่ะเนี่ย
พูดดิเนี่ย
พี่ทำได้ไง ทำได้ไงอ่ะ ขึ้นมาได้อยู่
ยิวโดนแม่หญิงบ่นแต่เช้าเลยอ้าวยิวโดนแม่บ่นเหรอ โดนเรื่องอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
เรื่องไอ้นี่ ที่หนูรู้แต่ดูแต่การ์ตูนไม่ไลฟ์สด
จริงเหรอ แล้วทำไมหนูถึงดูแต่การ์ตูน
หนูอยากรู้อ่ะ
แล้วหนูไม่อยากไลฟ์สดเหรอ
อยาก
ไม่อยากดูการ์ตูนก่อน
การ์ตูนแล้วก็ไลฟ์สด
เอาใส่หัวหมอนด้วย
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขออนุญาตการใช้เสียงหน่อยใช่ไหมครับ
เออ
เดี๋ยวเราจะขอทำการโหมโรงเลยนะครับ
ลง
ขอบพระคุณครับ หนึ่งแดงขอบคุณครับ ตอนที่หน้าท้องพะโลงอะเหรอ สี
คุณผู้ชมก็เชิญจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งนะครับ
เจอแนทด้วยสีเหลือง
เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งฝนก็คงจะหยุดนะครับ มีตกแบบละอองเท่านั้นนะครับ
สีเหลือง เจอแนทด้วยไง ใช่ หุย ตกใจ สวัสดีครับหายไปไหนมาเนี่ย
คุยพูดง่ายไงอ่ะ
สวัสดีครับ เห็นไปไลฟ์สดอะไรดึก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 เดินเดินไปไลฟ์สดทำไม
สวัสดีค่ะ
พี่บอลเราไปไลฟ์สดอะไรดึกดึก เดี๋ยวนี้ตีตลาดคนนอนเช้าอ่ะนอนเช้าอ่ะ ตีตลาดเมืองนอกเหรอ ฮะ
ไม่ไหนอะไร
พี่บอลมาหา ไป
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
หายไปไหนมา เห็นไปไลฟ์สดอะไรดึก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 เดินเดินไปไลฟ์สดทำไม พี่บอลเราไปไลฟ์สดอะไรดึกดึก เดี๋ยวนี้ตีตลาดคนนอนเช้าอ่ะ ตีตลาดเมืองนอกเหรอ ฮะ
ไม่ไหนอะไร นะ แอบหนามอะไรกลางดงกลางดินอะไร
ถ่าย ไม่ได้เจอกันนานมากเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
หายไปไหนมา ยังยังยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
คิดว่าแบบว่าคิดว่าป่วยแบบว่าเป็นสายพันธุ์เอเลย
ไม่ใช่ คิดถึงก็บอก คิดถึงก็บอก
คือว่าคิดถึงครับ
เออ
แต่ว่าอ้ำอึ้งนิดนึง
อะไรนะขออีกทีนี้คำถามคำแรกที่เจอหน้า
หายไปไหนมา
โอเคหายไปไหนมาแล้ว
ตกใจเลยก็ถามว่าหายไปไหนมา
แล้วอะไรนะทำงานอะไรนะ
บอกว่าไปไลฟ์สดอะไรดึกๆเดินไม่หลับไม่นอน ผมกลับจากลิเกตีสองที่สามเห็นนั่งขายสบู่อยู่น่ะ บอกว่าไปตีตลาดคนนอนเช้าเหรอ
เอาเอาก็ถามมาฝากแล้วเจอกันหน้าเวที
โอเค โอเค ขอบใจมากนะครับ
เอาอะ
อยู่อยู่
เออกลับจากลิเกไง
ติดตาม
กลับจากลิเกก็เอ้ยไลฟ์สดขายเลยตอนดึก
เจ้าของแบรนด์เขา rerun
อ๋อ
อะไร
เจ้าของแบรนด์เขาขอ rerun ไงพ่อ
กลางโครงการที่โครงที่โครง
คอนเทนต์เขาชอบความเรียวตอนนี้โลกโซเชียลชอบความเรียว
เจอกันหน้าเวทีนะ
สวัสดีครับพี่บอลมาหาน้องๆสวัสดีครับ ไปไลฟ์ไปแต่งหน้าก่อนเลยครับ เดี๋ยวพี่นุชจะลงไลฟ์แล้วครับ ขอบคุณครับ ตอนไหน ฟิกนี่ ตอนเราเจอกันตอนไหนอะ ผมจำไม่ได้เลยเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวจะลงไลฟ์มานั่งดูก่อนแล้ว คือผมก้าวออกจากบ้านมา คือคือก่อนเข้าเมืองใช่ไหม
ที่เป็น มองเฮวิน เล่นกับผม สู้ตอนไหนตอนแรกเหรอ
อ๋อมีด้วยเนี่ยเห็นไหมลืม แล้วคือ
อ่ะ ผมไม้ตายผมล้มล้มตีไม่ไม่ฆ่า
เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งได้ป่ะเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วดูก่อนว่ามันก้าวเสร็จแล้วมันถึงเลยเปล่า
เอาด้ำเอาด้ำดาบตี
เพราะว่าเราจำไม่ได้
ตบ ฟัน
ทุกคนเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมขอทำงานก่อนนะ
พอจะปั้มทำ
ผมลืมว่ามันต้องใส่ชุด
พอจะปั้มทำเปียเดี๋ยวรู้ช่วย
ยังไงอะครับ เดี๋ยวเจอกัน วันนี้ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นไม่เป็นไรใครอยากจะตุงให้ก็แคปไว้แล้วก็ตุงมาได้นะครับขอบพระคุณนะครับ
ขวัญ